สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของนักเตะเปแอสเชกันดีกว่าครับ หลายๆคนบอกว่าถ้าพูดถึงเปแอสเชเนี่ยก็คงจะนึกถึงแต่เอ็มบัปเป้เลยถูกไหมตอนนี้มีแต่ข่าวของเอ็มบัปเป้เลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงมือกาวแห่งปารีสกันดีกว่า นั่นก็คือตัวของดอนนารูมาผู้ที่ย้ายมาจากอิตาลีนั่นเองครับ ดอนนารูมาเองเนี่ยนะครับผมก็เวลาย้ายมาอยู่อ่ะทุกคนก็พาครอบครัวมาด้วยถูกไหมในกรณีของดอนนารูมาก็พาเมียมาอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งพวกเขาเองเนี่ยก็เช่าห้องหรูกันอยู่สองคนนะครับก็อยู่กันอย่างมีความสุขเลยนะครับผมก็ใช้ชีวิตไปแต่ทีนี้เองเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ได้มีรายงานข่าวที่น่าเศร้าได้เกิดขึ้นนะครับผมในฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมักจะเห็นกรณีนี้หลายๆครั้งอยู่แล้วนั่นก็คือการที่บ้านของนักเตะเนี่ยถูกปล้นนะครับผมนักเตะชื่อดังหลายๆคนเนี่ยถูกโจรขึ้นบ้านกันเป็นว่าเล่นเลยถูกไหมแต่ก็โชคดีที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าโชคดีอันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับผมในหลายๆกรณีเนี่ยคือปล้นตอนที่เจ้าตัวไม่อยู่บ้านแต่ในกรณีของดอนนารูมาที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเนี่ยนะครับผมนับได้ว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ตัวของเขาจะไม่มีวันลืมเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืมได้อย่างแน่นอนตัวของดอนนารูมาและภรรยาของเขานะครับผมได้ถูกโจรเนี่ยบุกเข้ามาอย่างห้องพักแล้วจากนั้นนะครับผมก็ได้ถูกโจรเนี่ยจับตัวเอาไว้นะครับผมพร้อมกับจับมัดและทำการแก้ผ้าทั้งสองคนนะครับผมโอ้โหเป็นเรื่องที่ยากเกินรับไหวจริงๆนอกจากนี้นะครับผมตัวของดอนนารูมานั้นยังถูกทำร้ายอีกด้วยนั่นเองครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็หนีมายังโรงแรมใกล้ๆได้แต่สุดท้ายเนี่ยโจรก็หนีไปได้นะครับผมแล้วก็ขโมยทรัพย์สินต่างๆเอาของต่างๆไปเนี่ยมูลค่ารวมกันแล้วสูงถึง ห้าแสน ยูโรเลยนะครับผม ห้าแสน ยูโรเยอะขนาดไหนนะครับผมฟังดูบอก ห้าแสน นี่ก็เยอะแล้วนะครับแต่อย่าลืมนี่มันค่าเงินยูโรนะครับผมสูญเสียทรัพย์สินไปประมาณเกือบยี่สิบล้านบาทอะ ห้าแสน ยูโรคือสิบเก้าล้านบาทนะครับผมก็เรียกได้ว่าสูญเสียทรัพย์สินแล้วก็เสียขวัญด้วยนะครับผมและล่าสุดนี้เองเนี่ยก็ยังตามจับคนร้ายไม่ได้เลยเลยครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่าดอนนารูมาและภรรยาของเขานะครับก็ได้ส่งโรงพยาบาลในทันทีเนาะภรรยาไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมแต่ตัวของดอนนารูมาได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากแต่มันก็คงจะเป็นความเสียหายบาดแผลในจิตใจที่มันได้เกิดขึ้นเนาะเพราะว่านอกจากถูกแบบปล้นแล้วอ่ะมันยังถูกจับมัดถูกทำร้ายแล้วก็ถูกจับแก้ผ้าอีกด้วยนะครับผมภาพที่แบบเมียตัวเองถูกทำร้ายอะคิดดูดิแบบเป็นคนที่ปกป้องเมียไม่ได้อะผมว่ามันคงเป็นภาพที่เจ็บมากๆหรือว่าภรรยาของเขาเองเนี่ยนะครับผมก็ คงมีบาดแผลในใจไปเลยแหละกับเหตุการณ์นี้นะครับผมยังไงก็ขอให้มีการตามจับผู้กระทำผิดได้โดยเร็วเลยนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเป็นอย่างมากและผมคิดว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เอาจริงๆก็เรียกได้ว่าเหตุการณ์ปล้นในฝรั่งเศสเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยถูกไหมถ้ามันเกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยน่าจะมีผลเลยเลยครับผมกับการที่ว่านักเตะจะย้ายมาเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกเลยถูกไหมถึงความปลอดภัยของชีวิตทรัพย์สินหรือว่าชีวิตของคนรักคนในครอบครัวของพวกเขานะครับท่านผู้ชมคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยตัวของผมก็ขอแสดงความเสียใจกับตัวของดอนนารุม่าที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นด้วยนะครับก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาปกติโดยเร็วแล้วก็ตามจับผู้กระทำผิดให้ได้นะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ